บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนได้เฮ รัฐเตรียมแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท กดเงินสดออกมาใช้ได้ ได้จริงไหมได้เงินวันไหนดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเว็บไซต์สนุก ดอท คอม ด้วยนะคะ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวถึงกระแสข่าวการปรับเงื่อนไขโครงการดิจิทัลวอลเล็ต เป็นการแจกเงินให้กลุ่มเปราะบางก่อนผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐว่า มีหลายแนวคิดแต่ยังไม่ขอตอบในประเด็นรายละเอียด มีโอกาสเปลี่ยนเป็นทุกอย่าง เราได้คิดแล้ว พูดคุยบ้างแล้ว แต่เมื่อยังไม่มีข้อตกลงออกมาจากพรรคร่วมรัฐบาล จึงยังพูดมากกว่านี้ไม่ได้ แต่ความชัดเจนจะออกมาเร็วๆนี้ เพราะคณะรัฐมนตรีชุดใหม่จะแถลงนโยบายในช่วงต้นเดือนกันยายนนี้ ในกลไกเรายังเชื่อมั่นว่าโครงการดิจิทัลยังเดินหน้าได้ โดยรูปแบบอาจมีการปรับเปลี่ยนในบางส่วน นายจุลพันธ์ กล่าว ในพรรคเพื่อไทย มีการพูดถึงความเป็นไปได้ในการปรับเปลี่ยนแนวทางการการแจกเงิน ผ่านโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทดิจิทัลวอลเล็ต แต่ไม่ขอลงในรายละเอียด เพราะต้องให้เกียรติในการทำงานกับพรรคร่วมรัฐบาล ซึ่งวันนี้ก็ได้มีการพูดคุยกับพรรคร่วม ถึงแนวทางการทำนโยบายแห่งรัฐร่วมกัน โดยจะต้องนำนโยบายของแต่ละพรรคมาพูดคุยว่า สามารถเดินหน้านโยบายได้เพียงใด ภายใต้กรอบงบประมาณที่มีอยู่และในสภาพที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน นายจุลพันธ์ย้ำว่าสิ่งที่คณะรัฐมนตรี ได้มีมติเกี่ยวกับโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต ในขณะนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง กระบวนการการลงทะเบียน การเตรียมความพร้อมของโครงการยังเดินหน้าอยู่ ซึ่งหน่วยงานราชการยังเดินหน้าทำงานอยู่ แต่เมื่อมีรัฐบาลชุดใหม่แล้ว หากจะมีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขใดๆของโครงการ เชื่อว่าจะต้องเป็นประโยชน์ถูกใจประชาชนมากขึ้น และประเด็นใดที่เป็นข้อกังวลทางกฎหมายก็พยายามปรับแก้เพื่อให้โครงการเดินหน้า และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นให้เกิดขึ้นโดยเร็วที่สุด ส่วนไทม์ไลน์ของโครงการที่ระบุว่า ประชาชนจะได้รับเงินในไตรมาสสี่ นายจุลพันธ์กล่าวว่า ขณะนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยคณะรัฐมนตรี ชุดใหม่ สำหรับงบประมาณเพิ่มเติมปี หกเจ็ด ที่ใช้ในโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต ที่ผ่านการอนุมัติจากสภามาแล้วจะใช้งบประมาณก่อนเลยหรือไม่นายจุลพันธ์กล่าวว่าเรื่องนี้ทางวุฒิสภาผ่านความเห็นชอบมาแล้วและส่งมายังคณะรัฐมนตรีซึ่งนายภูมิธรรมเวชยชัยรักษาการนายกรัฐมนตรีก็ปฏิบัติตามกฎหมายด้วยการดำเนินการตามขั้นตอนแต่อย่างไรก็ตามเชื่อว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะเร่งรัดจัดตั้งคณะรัฐมนตรีโดยเร็วซึ่งขณะนี้ได้ส่งรายชื่อไปตรวจสอบคุณสมบัติแล้วแต่การจัดตั้งรัฐบาลและแถลงนโยบายควรจะให้เสร็จโดยเร็วเพื่อให้ทันกับกรอบงบประมาณปี หกเจ็ด ที่จะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้เชื่อว่าจะดำเนินการได้ทัน